안녕하세요นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวจี้ที่ลุงเพิ่งทำการปิดไปเนาะนั่นก็คือหมัดปืนสับเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมโดยที่ลุงนั้นจะเอามาเล่นกับน้องยอนเนาะเพราะว่าลุงประสบปัญหานะครับผมเมื่อน้องยอนของลุงจะ victory ลุงก็โดนดักวิกตลอดขังอยู่ในกรงตลอดนะครับผมลุงก็เลยจะเอาหมัดเนี้ยไปชกศัตรูก่อนที่เราจะวิกเนาะเพื่อที่จะให้ศัตรูนั้นอยู่ในกรงแล้ว skill กันวิกของศัตรูจะไม่ออกนะครับ โอเค อันนี้คือหนึ่งในวิธีที่ใช้หมัดปืนสับเปลี่ยนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเนาะอีกหนึ่งอย่างนะครับผมของหมัดปืนสับเปลี่ยนก็คือเราสามารถทอยเดินหน้าหรือว่าถอยหลังก็ได้ใน turn นั้นๆนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือกแล้วก็แล้วแต่ว่า skill ของหมัดนี้จะออกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราได้ทอยถอยหลังเนี้ยแล้วเมืองว่างของเราอยู่ข้างหลังพอดีนะครับผมเราซื้อปุ๊บเราจะ victory อันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะของหมัดปืนสับเปลี่ยนนะครับเอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าน้องยอนฮีเมื่อใช้คู่กับหมัดปืนสับเปลี่ยนแล้วจะโหดหรือไม่ น้องหยุดโยนก่อนโอเค let's go เอาละครับผมในตาแรกเนาะเราก็มาเจอกับป้าอาชานะครับผมกลายเป็นป้าซะแล้วเพราะว่าเราหน้าเด็กกว่าอาชายังไงล่ะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นอะไรสำคัญนะครับผมประเด็นสำคัญตรงที่น้องไม่มีความสามารถในการป้องกันเลยแต่ถ้าเกิดว่าน้องอาชาเมื่อกี้ยังเรียกป้าอยู่เลยถ้าเกิดว่าป้าอาชานะครับผมลงมือตัวเองเนาะป้าจะสร้างโล่ให้กับตัวของป้าเองดังนั้น เราก็ต้องผลักอยู่ดีนั่นแหละเนาะ เฮ้ย เฮ้ย จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า บรา ป้าไม่สร้างโล่ เป็นไปได้ยังไงทอยสี่ไปเลยครับผม ทอยสี่แบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะ มาตรงเมืองนี้ สวยละแลนด์มาร์คไม่ก่อสร้าง ถ้าเราเตะเขาได้ เขาก็จะมาอยู่เมืองถูกๆของเราตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยบางทีก็ถูกไป อ่ะเตะครับผมโอเคถ้า skill เลือกทอยหน้าหลังออกมันจะเตะ 100% เนาะ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ โอเค วนนะครับผม เรายังมีแปลนพิเศษอยู่ ดังนั้นบอกเลยว่า easy โอเคแล้วก็ ทอยถอยหลังก็ได้อะ
운명이 좋네.
ไม่มีอะไรทำนะครับผม โอเค วาร์ปมาตรงนี้ ฮึบปึ๊บปึ๊บ อ่ะวนไม่ได้แล้วจำนวนการวาร์ปหมดลืม เราไม่น่ามาอยู่ข้างหน้าเขาเลยอ่ะเขาสามารถเปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นไลกาได้อ่ะ เปลี่ยนไหมโอเคเปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นไลกานะครับผม เราไม่มีจี้แบบสร้างโดรนเงี้ย เอ้ยโดนไปเต็มๆโอเค ตัดการ์ด มาหาเราด้วย ยึดการ์ดครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราต้องทอยเบิ้ลเนาะ เบิ้ลอะไรก็ได้แต่ขอให้เบิ้ลข้างหน้าข้างหลังได้หมด ต่อยเขาไปเมืองนู้น ซึ่งเป็นเมือง ของเขาด้วยที่เราไปสีอยู่ จะเลอละทำไงดี ทอย12ไปด้านหน้านะครับผมเพราะว่าความสามารถไม่ออก <laughs> รีบรีบเลยรีบเลย ทำอะไรได้รีบทำนะครับผมทอย12ไปด้านหน้า โอเคผ่านจุดสตาร์ท ไหวอยู่มั้ง อ้าวน่าจะไหวมาหาเขาเลย เฮ้ยปึ๊บโอ้ยไม่ไหว โอเควนครับ วนแบบนี้ เราต้องอยู่บนเมืองของตัวเองไหมเนี่ย เราควรอยู่บนเมืองของตัวเองเนาะกันเขาวาร์ปนะครับผม กดกู้ กดกู้ไหม กู้ไหม กู้ไหม กู้เถอะ กู้แล้ว เราจะขอให้เขากู้ทำไมอ่ะทำไมไม่ขอให้เขาล้ม ลืม โอเค โล่เขาไม่ออกเลยเนาะ ก็ซวยอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ากลับไปครั้งนี้โล่คงติดคิดว่านะ กรู อ้าว แล้วป้องกันของเราอ่ะ หมวกป้องกันเราอ่ะ เฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เรามีหมวกป้องกันแต่หมวกป้องกันเราไม่ออกแบบนี้รับไม่ได้นะครับผม รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
조 용히 해줄래?
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ <laughs> ทำไมหมวกป้องกันไม่ออก ไม่มีเงินด้วย ขออนุญาตมาตรงนี้ก็แล้วกัน อย่างน้อยก็มีเงินซื้อตรงนี้หน่อยเนาะเดี๋ยวเราทอยเบิ้ล ทอยเบิ้ล12ก็ไม่ได้เบิ้ล2อยากต่อยเขาอะทำไงอะ เบิ้ล10จะให้ได้ไหมนะ โอเคให้กันไม่ได้นะครับผมต่อยซะเมืองนั้น เปลี่ยนเราให้เป็นหุ่น12โอเคเปลี่ยนเราไม่ได้นะครับผม แล้วก็ ขี้เอาเมืองเรานี่ โอเคว้ามาหาเราครับ อย่านะ ดีที่ไม่ออก <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เราลืมอ่ะเราลืมกดคู่
시상식 개최지를 선택하세 요.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็น เบิ้ล2ใช่ไหมไม่2ก็4แหละ โอเค2จริงด้วย warp มาอยู่ข้างหลังเราทำไมอ่ะ ทำไมไม่ warp มาอยู่ข้างหลังเราครับ warp ไปแล้วก็ warp กลับ แบบนั้นถูกต้องโอเค เดี๋ยวเราต้องต่อยเขาถึง2ครั้งเนาะ เอาอีกเหรอ เฮ้ย เปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นด้วย บระ ไม่เป็น อะไรมันจะแค้นเราขนาดนั้น ขออนุญาตกดคู่นะครับผมนี่คือกดคู่ นี่คือขี้ครับคู่ทอยไปข้างหน้า
참아.
ลำบากชีวิตสุดๆอ้าว เอ้ยโดนขังได้ยังไง โอ้ย ปวดใจ12แล้วว้าบออันนี้เราไม่มีหมวกป้องกันแล้วอ่ะเราก็ต้องตายดิ ไม่น่าเลย เซ็งสุดๆสุดแสนจะเซ็งแต่ลุงรู้ละลุงควรเอาจี้อะไรมานะครับผม เดี๋ยวลุงจะเอาจี้ โดน เนรเทศมาใส่แทน ดูสิว่ามาเจอกับอาชาอีกรอบหนึ่ง จะยังสู้ไหวหรือเปล่า ตาต่อไปนะครับผมลุงก็เปลี่ยนเอาโดนเนรเทศมาแทน
주사에 던 질 순서를 정합니다.
จี้แปลน teleport เนาะ
모두 잠 들 시간이야.
ก็น่าจะ พอไปวัดไปวาได้แหละ คิดว่านะมันเจอกับอาชานะครับผมแต่เขาเป็นอาช
모 두 부숴 줄 게.
าตัวเช่าเนาะที่ได้จากภารกิจต้นอ่อน เดี๋ยวทอย4ก่อนนะครับ
해줄 게.
โอเคมาตรงนี้เป็นบอทหรือเปล่า ไม่ใช่บอทบอทจะคะแนนใกล้เคียงกับเราเนาะ แล้วก็ทอย12ไปข้างหลัง
귀 참아.
ปิ้ว โอเค12ไปข้างหลังเสร็จสิ้น แล้วก็ทอยอะไรก็ได้นะครับผม
조용히 해 줄래?
ให้ได้เบิ้ล แล้วก็มาเก็บตรงนี้ เป็นไง ก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย ทำไมลุงรู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นบอท เพราะว่าเราทอยแม่นอะไรแปลกๆปกติเราไม่ได้ทอยแม่นอะไรขนาดนี้นะ โอเค warp มาหาเราครับ โดนออก warp มาหาเรา ปี๊ดปี๊ด warp ไหม warp ไหมไม่ warp ทำไมไม่ warp อ่ะ Why ทำไม you ไม่ warp ชื่อโอเค เรียบร้อยไหม อีกรอบนึงเหรอ warp มาหาเราเหรอ ก็มาดิครับ อ้าวไม่ออก อ่ะ warp มา ไม่วาร์ปอยู่ดี ถ้าน้องไม่วาร์ปอย่างนี้ แล้วน้องจะวิกได้ยังไง ไม่ใช่ แล้วน้องจะ victory ได้ยังไง ใช่ไหม น้องจะล้มละลายได้ยังไง โอเค skill ไม่ออกละจำนวนการวาร์ปหมด โอเค ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาต คู่ 12 แบบถอยหลัง
원한다면
เห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าลุงนั้น กดช้ามาก กดช้าสุดๆ เบิ้ล2ได้ปะ เบิ้ล2อ่ะ
해줄게.
โอเคได้ด้วยขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทอย ขี้เพื่อผ่านตัวเขา ขี้ไปข้างหน้า 11
귀찮아.
แล้วก็ต่อย แต่ไม่เป็นผลนะครับผม เขามีโล่อยู่1
랜드로버 도착.
อ่ะ จบเทิร์น ตอนนี้เหมือนแผนการของเขาคือเขาจะลงเมืองของเขาเพื่อที่จะบัตรเชิญปาร์ตี้ เราเท่านั้นเนาะ คิดว่าลุงเดาถูกปะ
목적지를 선택하 세요.
เอ้ ยไม่ถูก โอเค มาตรงนี้ แล้วก็ซื้อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่เขาวาร์ปมาตัดเมืองของเราได้เนาะ
더블 2
ตัวอาชานี่น่าปวดหัวจริงเลยอะ เอ้า เล่นอย่างนี้ บอทแน่นอน บอทแน่ๆ
랜드마크 컨택.
บอทถึก ใช่ไหมน้องคือบอทใช่ไหม อ่ะ ที่อย่างเงี้ยแหละวาร์ป ย้ายเราไหมย้ายเรานี่ไปคุกเลยนะ
기업을 인수당했 어요.
ย้ายเรานี่ไปคุกเลยนะ ฮะ อ๋อ 80 ไม่ออก มันมีโอกาสออกอยู่นะครับผม ผมก็ลืมว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ติด โอเค 80 เปอร์ โอเค เบิ้ล2ไปข้างหน้า
조용히 해줄래? 5.
ไม่ได้อีก
방어 카드를 사용할까 요?
โอเค
카드 사용. 이럴 수 가.
แล้วก็
지역을 인수 했어 요.
ย้ายไปในพื้นที่ไหนก็ได้ในแถว
랜 드마크 컨택.
ขออนุญาตมา ตรงนี้
특수 기능 을 선 택하세요.
แล้วกลับเมือง
이 동 할 지역을 선택하세요.
อยู่บนเมืองแพงของเรา เหรอ ทำถูกไหมเนี่ย ไม่เห็นแววจะวิกแหละ อ่ะ เงินมาละ แล้วยังไง
Yes.
โอเค วาร์ปมาหาเรา แล้วก็ย้ายเรา โอเค ไม่ติดอีกแล้วเหรอ
My turn.
80 เปอร์นะ ถามจริง โอ้ยแต่ละจี้ที่ปิดมา
뭐 하는 거야?
มีประโยชน์ทั้งนั้
12.
น โอเคก่อสร้างแล้วก็ทอย12ถอยหลังนะครับผม
My turn. 해 줄 게.
เพื่อต่อยเขา
더블 12.
มีก็มีไป เราก็มีเหมือนกันอะวิธีการต่อยอะแล้วก็ทอยขี้นะครับผม
My turn.
11 เพื่อต่อยเขา
9.
นี่เน่
더블
มีการป้องกันด้วย
2.
ปวดหัวอ่ะ มันเจออาชาแล้วปวดหัวจังเลยอ่ะ โอ้ยแบบนี้ skill เราก็ไม่ออกอะดี โอเค เราไม่ไปไหนเหรอ เรายังไม่ไปไหนนะครับผม <laughs> แพ้อาชาอีกแล้ว
My turn.
เอาล่ะ กดกู้ครับ
이럴 수가.
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป ทอยเบิ้ล2ไปข้างหน้า
조용 히 해줄 래? 더블
โอเค
2.
เรียบร้อย เงินน่ะ เอาเงินไหม
구 역을 인수했어요.
อ่าฮะ
랜드 마크 컨택.
ย้ายมาตรงนี้ นี่ อยู่ๆก็ชนะเฉย งง งงไหม งงมากนะครับผม ชนะได้ไงวะ ก็น้องโหดดีเนาะ น่ารัก ในตาสุดท้ายนะครับผม เราก็มาเจอกับตัวละคร
주사위 던 질 순서를 정합니다.
ที่ น่ารำคาญพอๆกับอาชาเลยนะครับผม นั่นก็คือน้องลูลูเบลนั่นเอง
두 번째 차례네요.
น้องลูลูเบลดูซิ
아이나에 오신 걸 환영합니다.
เฮ้ย จี้ค่อนข้างที่จะเหมือนเราเลยนะครับ แต่เราเก่งกว่าเนาะ ยิ้มอ่อน
더블
ไปไปไป
10.
ชมตัวเองว่าเก่งทีไรอะแพ้ทุกทีเลยเรื่อยไป แล้วทำไมช่วงเนี้ยเจอแต่อาชากับลูลูเบลก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
모두 부서 질게.랜 드마크 컨택.
โอเค ดักวาร์ปครับ ดักมาดักกลับไม่โกงอ่ะ ทำไง
랜드마크 컨택.
ต่อสร้างเลนไป แล้วยังไง ยังไงอีก ยังไงกรุ๊ป เบิ้ล2เหรอ
3.
ทอย3ครับ มาอีก1รอบ แต่ไม่วนแล้ว
랜드마 크 모 두 부서질게.
จบเทิร์น เราขออนุญาตทอย12 ไปด้านหลัง
해줄게.
ทำไมต้องขออนุญาต มารยาทดีไง มาตรงนี้ โอเค ไม่ต้อง แล้วขออนุญาตอีกแล้วเหรอ ทอย12ไปด้านหน้า
귀찮아.
<laughs> มันน่านัก
호출 카드.
โอเค แล้วก็ดูน้องนะครับผมว่าน้องจะทำอะไร ตอนนี้เขาน่าจะ
12.
ทำไมเขาทอย12ได้ ทำไมเราทอย12ไม่ได้อะ เขาคงว้ามาตรงเนี้ย โอเค หมดละ <laughs> เกาะหมดแล้ว หมดง่ายไปไหมเนี่ย
더블 12.
โห ถึงไหมไม่ถึง โอเค ขอบคุณครับ แล้วก็ 3หรอ
더블
เบิ้ล2 โอเค ไปตรงนู้น แล้วก็ดูดเราได้นะครับผม ดูดเรา บังคับเรา ให้ออกจากคุก
방어 카드를 사용할 까요?
ไม่บังคับด้วย ไม่ต้องจ่ายนะครับผม เมืองถูกๆ
이럴 수가.
เอาไปเลย ยกให้
조용히 해줄래?
ทอยเบิ้ล4 เปลี่ยนสี
랜드마크
แล้วก็ทอย12 ไปด้านหลัง ต้องทวนคำพูดตัวเองด้วย ทวน
12.
<laughs> ไม่งั้นลืม โอเค ก่อสร้างแลนด์ แล้วก็ ทอยขี้ ทอยขี้ไปด้านหน้า ขี้91 ก็ได้แต่มันไม่ค่อย
해줄 게.
อะไรกันอีกเนี่ย ทำไมทอยขี้ไม่ได้ ผลักเขาป้องกันเขาเหลืออีกตั้ง2รอบ หมัดเนี้ยควรรู้แล้วว่าควรเล่นกับอะไร ควรเล่นกับหมวกหุ่นไล่กา ควรเล่นกับ
12.
น้องเลน่า มันจะสนุกมาก คิดว่านะ โอเค วาร์ปไหม วาร์ป ก่อสร้างตรงนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว แล้วยังไงต่อ จะมาตรงนี้เหรอ ทำได้ปะ ลง3นะ ลง3ตายเลยนะ เฮ้ย วาร์ปอีก <laughs> ประโถเอ้ย
목적지를 선택하세요.
โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปตรงที่ไกลๆเนาะ ตรงนู้นก็แล้วกัน ไม่ได้ทอยด้วยไม่ได้ทอยอุกกาบาตไม่ออก การลงเที่ยวรอบโลกเป็นอะไรที่เป็นปรปักษ์กับน้องมากเลย
더블
โอ้12อีก
12.
หมวกนี้มันทอยแม่นเหรอหรือว่ายังไง ไอเราก็ถูกปลุกนะ เห็นไหมหลังจากเทอที่2บวกอีก10 เปอร์นะ 64% นะหมวกเนี่ย
더블
หรือว่ากดคู่ขี้มา
2 예. 지옥을 인수당했어요.
ลืม เบิ้ล2อีก แล้วก็
9
ฮะ9
발드로 보
แล้วก็วาร์ป วาร์ปมาเมืองนั้น แล้วก็บังคับเราด้วยโอเคบังคับเราครับ ทอยสี่
7. 방어 카드를 사용할 까요?
กดไป กดจี้กดจี้ โอเคกดกู้ครับผมเดี๋ยวเราจะทอยเบิ้ล2ไปข้างหลัง ก็ลงเมืองเขาอยู่ดีอะเนาะ เบิ้ล2ไปข้างหน้าก็แล้วกัน
귀찮아. 더블
เบิ้ล2 ไปข้างหน้า
2
แล้วก็12ไปข้างหลัง จริงๆอยากได้4นะ
조용히 해줄래? 더블 12.
โอเค
My turn.
แล้วก็ เบิ้ลอะไรก็ได้แต่ขอให้เบิ้ล
원 한다면 더블 2. 목적지를 선택하세요.
วนมาจุดนี้ครับ
호침 랜드마크 선택.
เป็นเครียด
10.
ชีพโอเคดีที่ได้ชีพ
My turn.
เราจะทอย12เมืองเขาด้วย เบิ้ล2ไปข้างหลัง
해 줄게. 더블
โอเค
2.
แล้วก็ มาเมืองนี้ กดซื้อไป
My turn.
เบิ้ล ตีก็ไม่เข้าอยู่ดีติดหมวก เบิ้ล2ไปข้างหน้า
귀찮아. 더블 2.
น่าจะมีเงินเท่าไหร่อ่ะโหย6ไม่มีเงิน โอ้ยไม่มีเงินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน อ๋อรู้ละมาตรงนี้
My turn.
แล้วขออนุญาตทอยเบิ้ล2เราจะมีเมืองไหนวิอีกอ่ะไม่มีแล้วนี่
조용히 해줄 래?
โอเคเบิ้ล 2
더블 2.
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแต่คิดว่ามันต้องได้เพราะว่าถ้าไม่ได้ก็คือจะแพ้โอเคนะไป
하세요.
이럴 수가.
โอเค yes บอกเลย เล่นโคตรยาก ยากมาก ยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นตัวละครไหนๆมา ยากกว่าฮันแชระยองอีก เฮ้ย <laughs> โห เหนื่อยมากเลยอะแต่นะครับผมที่มันยากเพราะว่าเอามาเล่นกับน้องยอนฮีไง ก็ตัวละครกับจี้อะไรที่เอามาเล่นด้วยกันแล้วมันยากนะครับผม คิดได้อย่างเดียวเลย มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาคู่กันเนาะ จี้เนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันจะใช้ได้ดีมากถ้าเล่นเซตนี้นะครับผม เป็นเซตที่ลุงเคยเล่นกับตัวละครทดลอง อันเนี้ยเซตเนี้ย เพียงแค่เรานั้นทำการใส่ จี้หมัดที่ถูกปลุกของเราแทนจี้ทดลองจี้นี้ปลึบ โปเช อันเนี้ยเซตเนี้ย เล่นที่ไหนก็ชนะ เล่นในด่านไหนก็ชนะ เอาไปลองเล่นดูถ้าใครปิดแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ ลุงขอพักสมองก่อนไม่ไหวจริงๆ <laughs> สามตาเมื่อกี้เหมือนกับใช้สมองไป 180% น่ะจากที่เรามีอยู่ โอ้ยเครียดเป็นเครียดนะครับผมขออนุญาตไปพักก่อน อันนี้ก็คือความโหดทั้งหมดของหมัดนวม สับเปลี่ยนหรือว่าหมัดปืนสับเปลี่ยนนะครับผมที่ลุงปิดมาเนาะคุ้มค่ากับราคาที่ปิดนะครับผมถ้าเอาไปเล่นกับตัวอื่นก็จะโหด แต่ถ้าเอาไปเล่นกับตัวน้อง ก็เหนื่อยนะครับผม <laughs> ดังนั้นอย่าเอามาเล่นกับน้องยอนนะ โอเคคลิปนี้นะครับผมถ้าใครจะสุ่มหาหมวกนี้ลุงก็ขออวยพรให้ ปิดในราคาที่น้อยกว่าลุงก็แล้วกันเนาะสาธุแต่ถ้าใครยังไม่ปิดนะครับผมแต่อยากได้ มันยังมีเวลาให้ทำอีกตั้งกี่วัน 6 วันเนาะวันนี้วันที่ 1 นะครับผมหมดอีเวนต์วันที่ 7ก็รอของดองของฟรีก็แล้วกัน แล้วก็ขอให้เปิดเจอหมัดสีแดงจากของดองของฟรีนะครับ สาธุ โอเคไปแล้วนะ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมลุงก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมถ้าหากลูกเต๋ามันทอยได้ไม่ได้ดั่งใจเราเนาะก็คิดไว้ซะว่าวันนั้นไม่ใช่วันของเรานะครับผมค่อยกลับมาเล่นวันอื่น ก็ยังไหว สู้ๆนะ ลุงเป็นกำลังใจให้นะครับผม เย่สำหรับคลิปนี้ไปละอันยองครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ